Binding
Spike down B.
เฮ้ยไม่ตาย
67 -67 -67เสก
Enemy down.
เดินได้แค่นี้ให้
ระวัง
ซ้ายซ้ายเจอเลย
One enemy remaining.
สวย
67เสกโคโล
เซดอยู่ไหนอะ
ให้อยู่ในไซส์ นั่น
สวย
เชี่ยเพื่อนคนนี้มึงได้อะไรเนี่ย
มนุษย์หิวข้าวแบบหิวจะจัด
สงสัยเขาโมโหหิวไงเขาโมโหหิวเขาเลยเล่นเกม
รีบไปซื้อข้าว
จะเป็นคน main duelist แล้วมาเล่นเสกมากกว่าไอ้เหี้ย
แบทเทิลเสก
<chuckles>
เห็นละ ไอ้บุญ
เฮ้ยโดนโซดาปะโดนว่าแล้ว
มึงพวกมึงบล็อกกูพวกมึงโง่
ใจเย็นใจเย็น
พอ
โอ้ยเฮียสันไลอ่ะ กูยิงก็โดนไม่กระโดด
30 seconds left.
มาแล้ว
โอ้ยสัตว์
ไอ้เชี่ยมึงจะโหนสลิงลงไปทำไมวะ
บอกแล้ว
สโลมาเอ้ยบุ
เฮ้ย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 ขวาขวา
ญ โอ้ยมึงก็ช้าจัง
แฟนข้างนอกดีวะแฟนข้างใน อ้าวผิดที่เรียบร้อย
โอ้ยยังแม่งยังโดนฝัดโอ้ยสัตว์
เรียบร้อยเต็มหน้า เฮ้ยมันบอดโอ้
โอ้ยสแคมมิ่ง
One enemy remaining.
Hello, motherfucker.
เฮ้ยเดี๋ยว
สวย โอ้
I am not just your healer.
คุณ อ๋อ โอ้
โอเคเหี้ยกูโดนแฟด
จิบหาย
ไอ้เหี้ยฮานากูโดนแฟดมึง
กูว่าแล้วไง กำลังไซเลนอยู่
One enemy remaining.
น่าจะโดนดับโอ้ย
เจ็บไอ้
เชี่ยเอ้ย
แทนที่จะโดนสองนัดตาย แอตตาแพ้ผู้พนัน
เฮ้ย กูพนัน
เฮ้ยถ้าแอตตามันใช้ skill หน่อย
ถ้ามันไม่ยอมแพ้
ชนะเห็นไหมกูบอกแล้ว
โอเคสวย
จากปืนแล้วสู้ได้แน่นอนก็เหี้ยแล้ว
โอ้ยมึงทำไมไม่มั่นใจในกูเลย เหี้ยเลวชั่วหมาหาเหี้ยควย
ดูปืนไหม
อุ้ยเหี้ยแม่
นั่น ไม่น่าเลยครับ
ใกล้ใกล้แบบใกล้ยิ่งหาย
แม่งแบบกระโดดแล้วอ่ะ
มึงกูต้องทำไงวะให้รอดจากระยะออฟเมื่อกี้
มึงต้องยิงเร็วๆมึงต้องเดินไปหามันเลย
ยิงเลยเหี้ยไอสัตว์อันนั้นยิงตาย
เดินไปหามันเลย เฮ้ยกูเคยทำนะเว้ย
ตาย
มึงไม่ตายมึงก็ต้องทำดิเหี้ยมึงไม่ทำมันก็เลยตายไง
ไม่ โอ้โหไอ้เหี้ยเดิน
อยู่บน tower เปล่าวะ
ข้างบน
ไม่โอเคสวยชนะ
ไม่ กูขำว่ะเฮ้ยกูกลับมาใช้
สวย
shotgun อีกแล้วเฮียกูเก่งมาก
ใช้เลยใช้เลย เห็น
One enemy remaining.
สวย ให้เอา
บายบาย
เฮ้ยระวังข้างบนเดี๋ยวกูเก็บ
เห็นอยู่
orb ก่อนนะ อุ้ยสัตว์ข้างๆกู เด็ดอยู่
One enemy remaining.
โอเคตาย ดักเลยดักเลยอย่า peek เลย
แป๊บนึง กูรู้มันต้องมาตรงนี้
โอเมน
กูว่า คุณเอาสักหน่อย
สวยโคสวยโซสวย
ฮานากูมีอะไรถามฮานา อันนี้ให้
อะไร
เอ้ยกูอันนี้ให้เออไปเลยยิงมาเลยยิงมาเลย
กูไม่ได้กูตาย มึงเลือดกูเหลือหนึ่งตัวอะไรล่ะ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยมึงกลัวอะไรวะแม่ง Sentinel โคตรกากเลยว่ะทีมนี้แม่งกูไม่อยากเล่นแล้วออกเกมดีกว่า
Sentinel controller
Last player standing.
เอาไอ้เหี้ย Sentinel controller โคตรโง่เลย
One enemy remaining. Last player
ฆ่ามัน
อุ้ยถ้ามึง
ฆ่าไม่ได้
แค่กูด่า
ฆ่าไม่ได้
พ่อนะ เออกูก็โกรธ
มัน
ว่าแล้ว
สวย
You should run.
แฟง ระวังโอนล็อก สวยมาก ด้านหลังด้านหลังเกือบหมดด้านหลังหมดเลย
One enemy remaining.
เย้แค่ เย้แค่
โอ้ยพูดมาก
เอ้ยน่าจะให้มันแพ้นก่อนจะได้แก่
มันจะได้ ulti ใช่ไหมไอออฟ
ได้ไม่ได้ก็ต้องยิงเก่งด้วยนั้นต้องฝึกยิงด้วย ยากกว่า duelist หลายเท่าเลย
One enemy remaining. Spike down A.
พูดมาเลย
แต่ว่า duelist ยิงไม่ได้โดนด่า
ตัวเดียว
คือบิมมันเล่นโง่นะทำไมแบบ ไม่อันนี้
ชนะชนะ
มันแฟงมันแฟง
ชนะชนะ
You should run.
ไอ้เหี้ยแล้วอยู่ชุดหลัง โง่พอๆกันนี้ฝั่งตรงข้ามเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มามา
You should run.
ด้านหลังด้านหลัง
One enemy remaining.
ที่จอยด้านใน
บอกอะกูออก รู้แล้วว่าคิวจอยอยู่ด้านไหน
Cutting their vision.
เชื่อไหมตาหน้าแพ้ไอ้เหี้ยทีมมันกาก
อย่าพูดดิไอ้เหี้ย
เจ๊เท่ยิงตีนดีดขึ้นหัว
One enemy remaining.
เลดโลนะ
ครับ
สวย